ไม่สี่สิบเอ็ด node อะก็คือสี่สิบเอ็ดคูณสามอะ
มันมีบาง node สองป่ะใช่ไหมบาง node สองด้วย
ใช่มันมีสองสามมันต้องอยู่ที่สี่สิบเอ็ดอะผมอยู่สามสิบผมอยู่สามสิบเจ็ดมั้งตอนนี้
ไม่รู้กี่เมตรแต่ไม่ได้นับแต่ว่ามันอยู่ประมาณครึ่งครึ่งทาง
ครึ่งทางนี่ผมผมโดนเตะออกแคร์แล้วผมบอกเลย
มา ผมจะเข้าแก๊งสองร้อยเปล่าไอดีนะ
คนญี่ปุ่นผม
แม่งโคตรหยาบ ไม่ได้ทุกตัวนี่หยาบจัด
ไอดีหลัก ไอดีหลักยี่ห้าตั๋วมาดิ ไปกินเท่าไหร่นะสิบใช่ปะ
สิบเจ็ดได้สิบเจ็ดไม่ผมผ่านตั๋วฟรีก่อนไงแล้วตั๋วฟรีไม่ออกก็เลยอีกสิบรอบ
อ๋อ กดก่อน กดก่อนได้เปรียบ
ผมน่าจะต้องข้าม
เปิดใช่ไหมตู้นี้
มีมีแล้ว
เปิดเปิด
ผมข้ามผมผมน่าจะต้องข้ามมีมีเซิร์ฟไทยแล้ว แม่งไม่ไหวแล้ว
มีมีมีไม่ไม่ไม่ต้องเปิด
ยอม ผมรอกด rerun ดีกว่า
มีมีนี่จริงๆมันเขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าถามผมนะมันเป็นทีม multi ไงเป็น multi แม่งก็จะประมาณว่าเล่นทีมหนึ่งแหละวอลหนึ่งเต็มที่ก็ทีมหนึ่งก็ยืมเอาก็ได้อะไรเงี้ย
โอ้ผมบอกเลย
อืม
ผมบอกเลยไม่มีแม่งลำบากเว้ยไอ้มิมิอ่ะ
ใช่ใช่
มันใช้เยอะอะมันไม่ได้ใช้แค่แคร์เลยมันใช้อีเวนต์ใช้ทุกอย่างอะ แต่ว่าถ้าเกิดแบบตอน
อืมไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ช่วงปีแรกอ่ะไม่เป็นไร
เก่งเก่งพวกตีเป้าหมู
ตีเป้าหมู่
รอไปเปิดรีรันก็ได้ไม่มี
ทุกทุกทุกทีมที่ตีเป้าหมู่อะใช้มิมิหมด แล้วยิ่งแล้วดันธาตุก็ใช้มิมิ ผมอะไม่ผ่าน
ใน rerun มามันมีไอ้นั่นอยู่เขาเรียกอะไรนะจับมือแม่งเลยง่ายดี
ใช่ เออผมผมผมไม่ผ่านดันดันน้ำเพราะแม่งไม่มีมิมินี่แหละ
บัตรจับตูด
ก็นั่นแหละก็ควรจะเปิดอะ
อย่าเศร้าอ่ะ เปิด tier หนึ่งแม่งกล้ามจะขึ้นแล้วเนี่ยทำไมไม่มีแบบตั๋วสิบแล้วก็แบบหมุนสิบไปเลยวะเกมนี้แม่ง
โอ้บัวใครก็ไม่ต่างกันหรือเปล่า
ตัวใครก็อย่างเงี้ยแหละหมุนหมุนหนึ่งมันมัน
ไม่รู้ พี่พี่ เอาเหรอเหมือนกันเหรอ
อืม
วางหมุนหนึ่งอ่ะ
โมเดลแม่งโมเดล
เออจะอ้วก
ชั่วโมง
เดียวกันบอกเลย
จะอ้วกอะ
หมุนหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง
เอ้ยกูจะเข้าเข้าแก๊งสองร้อยไม่ได้นะไอดีนะ กูโดนไปสองตู้นะอันนี้ถ้าถ้าโดนอีกก็ตู้สามนะ อันนี้ผมโดนการันตีไปสองสองรอบอะไอไอดีนะ อุ้ยเหนื่อยว่ะ
เพื่อความคุ้มค่า
จริง
ถึงพี่ไม่กดถึงพี่ไม่กดตั๋วมันตู้นี้ตู้หน้าพี่ก็ต้องกดอะ
เออ ก็รีบรีบย่อยไปก่อน
เห็นแบบคนญี่ปุ่นอ่ะไม่มีแบบตั๋วฟรีแบบสี่ร้อยห้าร้อยใบอ่ะ
โอ้โหกล้ามไม่ขึ้นเร็ววะ
มันเปิดได้สองการันตีอ่ะ ใช้ตั๋วฟรีอ่ะมันดองตั้งแต่เปิดเกมอย่างเงี้ย
กล้ามไม่ขึ้นเหรอ
จะอ้วก
มีมันสี่ร้อยสี่ร้อยใบอ่ะ
ผมไม่อยากดองอะผมมานั่งกดอย่างนี้ทุกไอ้ทุกทุกไอ้เออ
เอ้า
เออ
เอ้ามาแล้วเหรอพลังตัวหนึ่ง
เอา
มาแล้วอ่ะ
เอาไอ้เวน
ฟรีเลยนะ
มา
พลังตัวหนึ่งมาแล้ว
ยอด
เอาแล้วใครเขาเข้าแก๊งวะ
ว่า โอ้โห
ใครเขาเข้าแก๊งสองร้อยวะผมอยากกิน
เข้าไปกินเลยเนี่ยสิบเจ็ดเท่ากันเลย
ไอ้
เป๊ะเลยว่ะ
สิบเจ็ดวะ
เจ็ดเป๊ะเลยว่ะ
เฮ้ยมันล็อกเปล่า
อ๋อ
เชีย
เฮ้ยมันล็อกว่าเดี๋ยว
ร้อยเลยแก๊ง
เอ้ย
เดี๋ยวต้อง
ตอนเช้านี่สองร้อยมันมัน
ไอ้แก๊งแก๊งแก๊งเลขสิบเจ็ดวะมาแล้ววะหมายเลขสิบเจ็ด
ต้องไปรีบเปิดแล้ว
แก๊งแก๊งสิบเอ็ดโมงใช่ไหมคุณเบนแก๊งสิบเอ็ดโมง
ใช่แก๊งสิบเอ็ดโมงหลังตู้สนุกสนาน
ล้างตู้กันทุกคนเลย
เชียแก๊งสี่โมงของเขาสิบเจ็ดพออะ
เออของเราสิบเจ็ดอะกินของเราสิบเจ็ดอะ
ผมแม่งล้างจนท้อแล้วอะหมดหมดแล้วอะหมดอารมณ์แล้วอะ
ตัวมันตัวมันเก่งยังไงนะไอ้เลอะมันก็คือเอามาใช้ธาตุน้ำใช่ไหม
แม่ง ตัว damage แหละตัว damage แหละต้นเกมเอก่อนก่อนธาตุก็
ได้ละสิบห้าโล
เฮ้ยไอ้นั่นสิบห้า
ก็มีบ้าง
เเชีย
ว่ะมันขิงว่ะ เฮ้ยไอ้นั่นสิบห้าว่ะ
มีใครให้ต่ำกว่านี้ไหมครับมีใครให้ต่ำกว่านี้ไหมครับ
มี
ก่อนก่อนธาตุก็ได้ใช้
เพชรสามแสนแขนยังได้จับ
เออไอ
เออ
<laughs> มันอ้วน
ไอ ไม่มึงก็ดังไป
ไอตอนมันจะเก่งตอนไอ้นี่ไออะไรนะเซนโย
<laughs> ตอนเบาก็เบาตอนดังก็ดัง
ที่มันบูททีพีป่ะตัวเอง
มัน มันเบาแบบไม่ได้ยินอะ
ใช่ใช่ใช่เซนโยก็มาเซนโยก็เก่งเลย
ยัดยัดแม่ง
ตอนนี้มันยังมีจุดอ่อนอยู่คือว่าแม่งไอ้นี่ไงหลอดมันไม่เต็มมันเลย ยูอี
ใช่
ช้า
ทีพีช้า
ที่มันเก่งที่ที่ไอ้ท่าอันตีมันนะ ยู บี อ่ะ
อืม
ใช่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 
คุณแวนอยากดูความลับของผมปะ
เราอะไรล่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวความลับของผมนะกัปตันผมไม่มีเศษ
balance ขึ้นยัง
อ๋อไอเศษเศษเกลือนะ
ผมไม่มีเศษแล้วที่ผมเปิดเลยผมอยากได้เศษไอ้เหี้ย
ใช่ไม่มีเศษ
เออ แต่ถ้าแต่ถ้าเศษน้อยมันสามดาวออกมาง่ายนะ
กูไม่มีเศษแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเศษมันมาตอนนี้ไงอาเมสอ่ะ
ไม่ดูดูนี่นะดูนี่นะ
สามดาวคูณสองอ่ะ
โอ้ยเต็มที่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกผมว่า
ดูนี่นะ คุณแอนดูนี่นะ
โคตร
ปล่อยไว้ก่อนก็ได้พี่ปล่อยไว้ก่อน
เหี้ย
อยากใครอยากตรวจเศษผมไหมครับ
โคตรเหี้ย
ใช่
เนี่ยแลกแล้วด้วยเห็นปะ
อืม
ถ้าคนเกิดไวๆแม่งจะไม่มีเศษใช้
โคตรแย่เลยเว้ยอัน
ไม่มีเศษ มีแต่
มีใช้
นี้แย่
เพชร
ตลอดอะ
จริง
ล้างทุกตู้มีใช้ตลอด
ขนาดผมล้างทุกตู้เศษยังยังน้อย
ช่วยด้วย
ตอนล้างแม่ง
ไม่ไม่ห้าดาว
ไอเศษแม่งก็ไม่ค่อยออก
เหี้ยอยาก
<coughs>
เฮียผมอยู่แก๊งสิบเจ็ดว่ะ
อืมว่ะ
เย้ยผมอยากได้
หลังผม
คือเงื่อนไขสิบเจ็ดนี้ต้อง
เนี่ยมึงไม่ออกให้กูวะอาเฮียตัวเนี้ย
ต้องตั๋วฟรีมีใช่ไหม
เฮ้ยเซ็งว่ะ
ต้องตั๋วฟรีมีแล้วก็เกลือเหลือน้อยวะโอ้โหแม่งได้แล้ววะสูตรนี้
สูตรสูตรสูตรต้องเกลือเหลือน้อยนะต้องต้องย่อยให้หมดนะ
เออ ลูกเกลือเหลือน้อย
ต้องย่อยให้หมดนะแล้วก็หมุนหนึ่งต้องหมุนหนึ่งด้วยเย้ย
บัฟเกลือบัฟเกลือ เออ
เหี้ยปวดหัวว่ะ